บรรยากาศบ้านเราหลังฝนตกนะคะวันนี้ ดูท้องฟ้าณตอนนี้นะคะ ท้องฟ้า หลังจากที่ฝนตกไปได้เมื่อสักครู่นะคะ นี่คือท้องฟ้าณขณะนี้นะคะ นกก็จะเกาะอยู่ บนสายไฟกิ่งไฟ เอ้ย สายไฟ <laughs> นะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้เมื่อได้รับแรงลมก็จะพลิ้วไหวไปตามแรงลม มีนกมาเกาะสายไฟนะคะ เมื่อสักครู่ฝนตกค่ะ ฝนตกแล้วก็หยุดแล้ว ตกไม่หนัก ท้องฟ้า ยังมีเสียงฟ้าร้องอยู่เลยค่ะทุกคน ดูนกค่ะนก นกเกาะสายไฟอยู่ นี่คือธรรมชาตินะคะ เกาะอยู่สายไฟ หลังจากที่ฝนตกเมื่อสักครู่นะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ ท้องฟ้า นี่คือดอกไม้บ้านเราบานบุรีค่ะ บานบุรีสวยๆนะคะ บรรยากาศ นกไปแล้วนะคะ เมื่อได้รับ น้ำฝนนะคะ ต้นไม้ก็จะชุ่มฉ่ำ นี่คือต้นไม้ดอกไม้ของเรา กำลังจะบานนะคะ ตั้งช่อ จะเป็น กล้วยไม้นะคะ เขายังไม่บาน ถ้าบานคงจะสวยเลยนะคะ บรรยากาศบ้านเราหลังฝนตกค่ะ หลังฝนตกนะคะ ก็มาชมมีเสียงน้ำตกด้วยนะคะ เสียงน้ำตก นะคะ นี่คือ เข็มแสดค่ะ เข็มแสดยังบานไม่ยังบานไม่ทั่วนะคะ ยังบานไม่ครบ นี่ก็จะเป็นเทียนต้นเทียนดอกเทียนนิวกินีค่ะ ก็จะมีละอองน้ำนะคะ หลังจากที่ฝนตกไปเมื่อสักครู่นี่ค่ะนะคะ ก็จะเป็นธรรมชาติมีเสียงน้ำตก <laughs> เป็นน้ำพุนะคะ น้ำพุเล็กๆของบ้านเราค่ะ มีดอกไม้นะคะ กล้วยไม้ สวยๆนะคะ เป็นธรรมชาติของบ้านเรานะคะ อ้าว เจ้านกก็ยังอยู่นะคะ ยังเกาะอยู่ บนเสาไฟนะคะ ยังเกาะอยู่ที่เสาไฟ ท้องฟ้าณขณะนี้นะคะ บรรยากาศที่บ้านเราหลังฝนตกค่ะ อากาศไม่ได้เย็นสบายนะคะ ดูจะอบอ้าวนะคะ นี่ก็คือน้ำพุเบาๆที่บ้านเราเองนะคะ ต้นไม้เมื่อได้รับน้ำก็จะสดชื่น นี่ค่ะ ต้นไม้บ้านเรานะคะ มีทั้งไม้ใบสวยนะคะ ไม้มงคลนะคะ นี่ก็จะเป็นนี่ค่ะ สีชมพูสวยๆนะคะ กับน้ำพุ <laughs> น้ำพุสวยๆนะคะ ของบ้านเราเองนะคะ เมื่อสักครู่ก็จะมีรถแล่นผ่าน ธรรมชาติที่บ้านของเราหลังฝนตกค่ะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ จะได้ยินเสียงนกนะคะ เสียงนกรับชมความเขียวชอุ่มกับความชุ่มชื้นของต้นไม้นะคะ ที่ได้รับจากฝนตกเมื่อสักครู่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ